มาถึงช่วง Indeep เจาะลึกเรื่องราวในวงการบันเทิงที่หลายคนอยากรู้ มาร่วมเจาะลึกไปพร้อมๆกันกับเรา วงการบันเทิงบ้านเรามีศิลปินนักแสดงหน้าใหม่เกิดขึ้นประดับวงการมากมายทุกวัน บางก็ได้แจ้งเกิด บางก็ดับ บางคนได้ไปโด่งดังเมืองนอก แต่กลับไม่เคยมีผลงานในไทยมาก่อนอย่างนิชคุณ มารู้จักอีกทีก็เป็นนักร้องวง ทู พี เอ็ม ดังพลุแตกที่ต่างแดน แล้วถึงมามีผลงานที่ไทย วันนี้เราจะ Indeep คนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงอยู่ต่างแดนแบบนิชคุณ และกำลังกลับมาสร้างชื่อในวงการบันเทิงไทย กับน้องนิว Patitta ดาวดวงใหม่วงการบันเทิง น้องนิว Patitta เริ่มต้นจากการเป็นศิลปินเล็กๆในเมืองไทย แต่กลับโกอินเตอร์ดังไกลถึงญี่ปุ่นและไต้หวันได้อย่างไรไป Indeep กัน
เริ่มต้นเข้าวงการถ้าสำหรับในไทยจริงๆเราเริ่มมาจากภาพยนตร์เรื่อง ปายอินเลิฟ ค่ะ หลังจากนั้นก็คือที่ได้มาทำเพลงเพราะว่าพี่โปรดิวเซอร์ของอัลบั้มนั้นเนี่ยที่นิวไปลองรับเชิญเนี่ยเขาก็เห็น character ในหนังเรื่อง ปายอินเลิฟ อย่างนั้นไม่มีหรอกพี่ มันมีแต่เขียนเกี่ยวกับความรู้สึกตัวเองเท่านั้นแหละ ความรู้สึกคนอื่นเราจะไปบังคับเขาได้ไง จริงป่ะ เขาก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจ ก็เลยเชิญมาร้องเพลง และทีนี้ก็เลยได้มาร้องถามสักคำในอัลบั้ม Love in the Right Line ค่ะ
อยากจะถามสักคำ ถามจริงๆ ถามเธอคิดยังไงกับฉัน
ตอนนั้น feedback ถือว่าดีจนเราตกใจมาก เพราะว่าพอลง YouTube ไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์คือยอดวิวมันก็ขึ้นมาเยอะมาก แล้วแบบภายในเวลาสองอาทิตย์ยอดวิวมันก็ถึงหนึ่งล้านก็แบบนั่งจำความได้ว่านั่งกับแม่แบบเฮ้ยตกใจแล้วก็แบบ
ขอฉันรู้ได้ไหม
เออดีใจที่
สิ่งที่คิดในใจ
เราเป็นคนตัวเล็กๆอ่ะที่เผยแพร่แค่ใน YouTube แต่ว่าคนก็ให้ความสนใจ
คล้ายหรือต่างกับฉัน
เพลงถามสักคำน่าจะไปดังในต่างประเทศได้เพราะว่า
อยากจะถามเธอก่อนไม่
นี่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า กระแสความไปได้ไวของโซเชียลเน็ตเวิร์กที่มีทั้ง Facebook Twitter YouTube
ช้าไป วอนช่วยตอบเร็วๆ
อะไรหลายอย่าง แล้วคงจะมีแฟนเพลงที่ชอบก็ช่วยกันแชร์แชร์มันก็เลยทำให้แบบได้รับความนิยมขึ้นมา
จากการที่เป็นคนไทยที่ไปดังที่ต่างแดนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย สาวนิวเองก็ยังมีปัญหาเรื่องภาษาไม่ใช่น้อย
ช่วงนั้นมีหลายประเทศที่เข้ามามากๆทั้งคุยเพื่อที่จะให้ไปเซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดไปอยู่ที่ฮ่องกงเลยอยู่ที่ไต้หวันเลยแต่ว่าสุดท้ายก็คือเราก็ตัดสินใจที่จะทำเพลงถามสักคำกับประเทศญี่ปุ่นเป็นเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นชื่อว่าโอชิเอเต
人私じゃダメかな独りよがりな恋なら
ก็หลังจากที่ทำเพลงโอชิเอเตกับที่ญี่ปุ่นนะคะก็มีโอกาสได้เข้าไปคุยกับทางบริษัทโคลัมเบียเรคคอร์ดของที่ญี่ปุ่นแล้วก็เลยตกลงเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในค่ายกับทางโคลัมเบียไป
眠れない夜君のせいだよ。
แปลกใจพอสมควรที่เขาติดต่อให้ไปทำเพลงที่นั่น เพราะว่าด้วยความที่ เราก็ไม่เราก็รู้ตัวว่าเราไม่ได้ไม่ใช่คนที่ร้องเพลงดี ไม่ใช่นักร้องที่แบบเป็นดีว่าเสียงมีพลังขนาดนั้น แต่ว่าคือส่วนใหญ่ทุกคนที่เขาตอบมาก็คือเขาชอบในความเป็นธรรมชาติของนิวที่แบบอยู่ใน เอ็ม วี แล้วก็ยิ้มยิ้มร้องเพลงมันดูแล้วมันสบายตาสบายใจ ก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะไปทำอย่างอื่นต่อได้ด้วย ก็เลยติดต่อมา กระแสตอบรับจากต่างประเทศนี่นิวนิวถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ด้วยความที่เราก็ไม่ได้มีงานภาพยนตร์ที่ไปที่ต่างประเทศมาก่อน คนไม่ได้รู้จักมาก่อน แต่ว่ามันรู้จักกับตรงเพลงนี้แหละ แล้วทีนี้เขาก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook อะไรใดๆ มันก็ทำให้รู้สึกว่า เออมีกระแสตอบรับที่ดีนะ เพราะว่าเขาก็ส่งมาแบบเพลงนี้มันทำให้เขามีกำลังใจในการทำงาน แฟนคลับดูแล้วรู้สึกว่ามันสบายใจฟังแล้วแบบมันรีแลกซ์ซึ่งส่วนใหญ่ทุกคนก็จะพูดแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยถือว่าเป็น กระแสที่ดีเลยแหละ ตอนที่ไปญี่ปุ่นจริงๆทางญี่ปุ่นก็อยากจะให้อยู่ยาวแบบเป็นปีๆเพราะว่ามันจะเหมือนเป็นการฝึกภาษาอะไรหลายอย่างด้วยเพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานแล้วเพลงเราก็ต้องร้องสี่ภาษา ไทยจีนอังกฤษญี่ปุ่นซึ่งโอเคไทยกับอังกฤษมันก็ไทยได้อยู่แล้วแหละอังกฤษก็พอได้แต่จีนกับญี่ปุ่นนี่คือมันเป็นอะไรที่อ่อนแอมาก ต้องเรียนแต่ด้วยความที่มันก็ต้องมีงานที่ไทยไม่สามารถที่จะอยู่ยาวๆได้ก็ต้องบินไปบินกลับบินไปบินกลับ ก็ค่อนข้างลำบากอยู่นะคะแต่ว่าทางโคลัมเบียก็น่ารักมากค่ะคือเขาก็แบบเออก็เรียนภาษาที่ไทยไปแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วก็เรา อาศัยว่าถ้ามีงานก็บินไปที่ญี่ปุ่นนะแล้วเขาก็จะคุยว่าอยากให้เพลงเราเป็นแบบไหนอยากให้เป็นบอสซ่าแบบ ที่เสียงแบบกระซิบฟังแล้วสบายๆไม่ใช่แบบตะโกนหรืออะไรเพราะเขารู้สึกว่าคนที่เป็นนักร้องมันควรจะมีหลายๆแบบ อยากให้เราเป็นมาแนวๆแบบใสๆสบายๆ
ถ้าให้สาวนิวเปรียบเทียบตัวเองว่าดังแค่ไหนในญี่ปุ่นและไต้หวันไป Indeep กันกับเธอ
ดังระดับนักร้องคนไหนอะคะไม่กล้าเทียบ <laughs> ด้วยความที่ตอนนี้คือนิวเพิ่งจะทำอัลบั้มเสร็จเพิ่งจะวางที่ไต้หวันไปเมื่อวันที่สิบสิงหาแต่ที่ญี่ปุ่นคือช่วงนี้กำลัง ปล่อยซิงเกิลเพลงแรกไปก็ยังถือว่ายังไม่สามารถรู้ feedback ที่แท้จริงได้เนาะจนกว่ามันจะวางแผ่นอีกทีก็คือช่วงเดือนตุลาก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะแต่ว่า เท่าที่ไปอีเวนต์อะไรที่นั่นก็คือมีแฟนๆแบบ ไปให้การต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคสำหรับเราแบบมีคนรักเราคนเดียวเราก็ดีใจแล้วอะ
แม้จะโด่งดังในต่างแดนแต่ผลงานในประเทศไทยของเธอนั้นเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองจะมีอะไรบ้างไป Indeep กัน
หลังจากที่จบไป In Love ไปนะคะตอนนั้นในไทยก็มีเล่น เอ็ม วี อะไรใดๆบ้างเจ็บและชินไปเองของ พี่ อี ที ซี ที่เล่นกับนิชคุณนะคะอันนี้ก็เป็นการร่วมงานกันที่ดีเพราะว่า เหมือนพี่ๆ อี ที ซี มองว่านิชคุณเองก็มีแฟนคลับเยอะมากที่เกาหลีญี่ปุ่นส่วนเราก็แบบมีที่ไต้หวันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแชร์กันเหมือนช่วยกันทำให้นักร้องในไทยอ่ะเป็นที่รู้จัก กับคนในเอเชียมากขึ้น ก็เลยทำให้เราแบบมีแฟนคลับจากที่อื่นด้วยเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นแฟนคลับของนิชคุณเอง หรือของพี่ๆ อี ที ซี เอง หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้มา ทำละครอะไรใดๆค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือเป็นนักแสดงของช่องเจ็ด แล้วก็จะมีภาพยนตร์เร็วนี้ค่ะ
รู้เรื่องกล้องรึยัง กล้องรถคว่ำนะ
เฮ้ยพี่ได้ยินเรื่องเจ้าสาวป่ะ
ที่เจ้าสาวกระโดดตึกตายตามเจ้าบ่าวด้วยรถคว่ำอะ
พรุ่งนี้ จะเป็นคืนสวดคืนสุดท้าย ฉันหวังว่าเธอคงไปนะ
ผู้หญิงน่ะเสือกรับไม่ได้ก็เลยฆ่าตัวตายตาม
ภาพยนตร์เรื่อง เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด บอกเล่าเก้าศพ พูดชื่อก็หนังผีเลยแหละ ก็ถือว่า เป็นหนังที่ท้าทายพอสมควร เพราะว่าส่วนใหญ่งานที่เข้ามาก็จะเป็นแบบใสๆ อะไรที่มันดูไม่ค่อยต่างจากลุคตัวเองเท่าไหร่ แต่พอมาอันนี้คือเป็นผู้หญิงที่มีความสดใส แต่ว่าก็มี part ที่มีความเป็นโรคจิต เป็นโรคประสาท มันต้องใช้ทักษะการแสดงที่มากขึ้น มันก็ทำให้เราแบบได้ท้าทายตัวเองมากอยู่เหมือนกัน ครั้งแรกกับการเป็นนางเอกเต็มตัวกดดันไหม คงจะกดดันด้วยเรื่องของบทมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่มันไกลตัวมาก แล้วก็ต้องใช้อารมณ์ค่อนข้างเยอะ ใช้ทักษะในการแสดงค่อนข้างเยอะเลยกดดันกลัวว่า มันจะเป็นยังไง เล่นแล้วดูโอเคไหม แล้วด้วยความที่ภาพยนตร์เรื่องนี้มีผู้กำกับเยอะมาก การทำงานกับคนเยอะๆมันก็ต้องมีการสื่อสารมุมมองแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นมันก็เลยคงจะกดดันทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดงอันนี้ว่า เพราะผู้กำกับก็ต้องแบบ คุยกับนักแสดงเพื่อให้เรื่องทุกเรื่องมันเป็นไปในแนวทางเดียวกัน ส่วนเราก็คือรับจากผู้กำกับมาแล้วก็เล่น ฉะนั้นก็ ถือว่าใช้ได้ค่ะเรื่องนี้หินดีค่ะ
แม้จะเป็นเพียงคนไทยตัวเล็กๆที่ไปสร้างชื่อเสียงในต่างแดนมาไม่น้อย แต่ในประเทศไทย เธอเองก็เริ่มสร้างผลงานในด้านการแสดง ก็ขอให้เธอเป็นดวงดาวอีกหนึ่งดวงที่มาประดับวงการบันเทิงไทยอย่างมีประสิทธิภาพอีกหนึ่งดวงค่ะ
อยากจะถามสักคำ ถามจริงๆ ถามเธอคิดยังไงกับฉัน